ในตอนที่ผมทำคลิป NBA Legends ของ Kareem นะครับ ผมได้ประหลาดใจเมื่อเข้าไปที่เว็บ Basketball Reference แล้วก็พบว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีของ Kareem ใน NBA เนี่ย Kareem เป็นผู้เล่นที่ได้เล่นใน All-Star มากที่สุดครับ นั่นคือ สิบเก้า ครั้ง นั่นหมายความว่ามีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่พี่แกไม่ได้ลงเล่นในเกม All-Star นั่นเองครับ นั่นก็คือเกม All-Star ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด นั่นเอง ซึ่งมันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะครับว่าที่แกไม่ได้ลงเล่นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผลงานของแกในฤดูกาลนั้นไม่ค่อยดีหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าจะใช่ครับ เพราะอย่างในฤดูกาลท้ายๆของอาชีพการเล่นของแกเนี่ย อย่างเช่นในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด ตอนนั้นเนี่ยแกทำแต้มเฉลี่ย สิบสี่จุดหก แต้ม หก rebound แค่นั้นเองครับ แต่แกเนี่ยก็ยังมีชื่อในทีม All-Star เลย หรือในฤดูกาลสุดท้ายของแกครับ ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แปดสิบเก้า เนี่ย ตอนนั้นแกทำแต้มเฉลี่ย สิบจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม สี่จุดห้า rebound เท่านั้นเลยครับ ทีนี้เนี่ยในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ที่เราพูดถึงกันเนี่ย ที่แกพลาดเกม All-Star นะครับ ช่วงนั้นก็ยังคงเป็นร่างทองของแกอยู่ เป็นช่วงแรกๆเลยที่ย้ายมาอยู่กับ Lakers ในฤดูกาลนั้นเนี่ยแกทำแต้มเฉลี่ยไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้าจุดแปด แต้มต่อเกม สิบสองจุดเก้า rebound ต่อเกม แถมที่สำคัญครับ เพิ่งจะชนะรางวัล เอ็ม วี พี เนี่ยมา สอง สมัยติด ฉะนั้นแล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องผลงานแล้วล่ะครับ แล้วระหว่างที่ผมไถฟีดใน YouTube เพื่อหาเรื่องราวที่น่าสนใจของแกมาทำคลิปนะครับ ก็ไปเห็นคลิปหนึ่งครับที่ Kareem เนี่ยแกประหลอดแตกจนมีเรื่องขึ้น นั่นก็คือว่าในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด นะครับ ในเกมแรกของฤดูกาลเลย Lakers เนี่ยต้องมาเจอกับบัคส์ที่เป็นทีมเก่าของ Kareem แกนี่แหละ ซึ่ง Kareem แกเนี่ยต้องทำหน้าที่ประกบกับ rookie คนหนึ่งครับ ซึ่งเป็น rookie ไฟแรงเลย เจ้าของ draft อันดับหนึ่งในปีนั้นอย่างเคนเบนสันนั่นเอง ทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้ครับว่าเบนสันเนี่ยแกอยากจะลองของหรือยังไงนะครับ ได้อยู่ข้างตำนาน แล้วอีกครั้งยังเป็นไอดอลของแกอย่างนี้เนี่ย ก็เลยตัดสินใจถวายศอกเข้าที่หน้าท้องของ Kareem ไปแบบเต็มๆ ซึ่งจาก footage ที่เห็นเนี่ยคือ Kareem แกออกอาการจุกชัดเจนมากครับ แล้วทีนี้ทุกวันนี้เห็น Kareem แกในมาดผู้ใหญ่ใจดี แต่เมื่อก่อนถ้ามีเรื่องในสนามเนี่ยลุงแกใส่สุดจริงครับ เชื่อผมเถอะครับ ก็เลยเดินไปถวายกำปั้นเข้าที่ใบหน้าของเคนเบนสันไปหนึ่งดอก ซึ่งมันก็เหมือนกับยักษ์ตีกันนะครับคุณผู้ชมครับ และเชื่อว่าตอนนั้น Kareem แกใส่สุดแรงจริงๆนั่นแหละครับ เพราะผลที่ตามมาเนี่ยคือเคนเบนสันไอ้ rookie ไฟแรงคนนั้น ขากรรไกรหักสะบั้นเลยครับ ส่วน Kareem เองเนี่ยกระดูกข้อมือแตก และเป็นผลที่ในเวลาต่อมาเนี่ยแกพลาดกลับมาเล่นไม่ทัน All-Star ในปีนั้น เนื่องจากต้องพักรักษาอาการถึง สอง เดือนนั่นเองครับ ที่น่าแปลกใจเนี่ยคือ Kareem แกไม่ได้ถูกทาง NBA เนี่ยสั่งให้พักหรือว่าประกาศว่ามีความผิดเลยนะครับ เหตุผลเดียวที่ต้องหยุดเล่นก็เพราะว่าอาการบาดเจ็บนั่นเอง ที่ตลกร้ายครับ คือว่าเคนเบนสันเนี่ยเพิ่งจะก้าวเท้าลงสู่เวทีของ NBA เนี่ยได้แค่ สอง นาทีเท่านั้นครับ ก็ต้องพักยาวๆแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับ rookie แบบอบอุ่นหัวใจสุดๆจริงๆครับ ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ ตัว Kareem เองก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าแกก็รู้สึกผิดนั่นแหละ แล้วก็บอกว่าแกไม่น่าจะทำอย่างนั้นเลย เพราะว่าจังหวะที่โดนศอกเนี่ยมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นครับ อีกทั้งมันไม่ได้เป็นความตั้งใจของเคนเบนสันเองด้วย หากแต่ว่าโค้ชของบัคส์ในตอนนั้นอย่างดอนเนลสันเนี่ยเป็นคนที่ให้สั่งให้ตัดกำลังของ Kareem เอง อย่างไรก็ตามครับ Kareem เองเนี่ยไม่ได้รู้สึกในแง่นั้นไปซะทั้งหมดหรอกครับ ประมาณว่าถ้าเองอยากลองเนี่ยข้าจะสอนวิธีตอบโต้ให้ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมได้เล่าไปทั้งหมดนี่แหละครับ จริงๆแล้วครับ Kareem เองก็เป็นไอดอลคนหนึ่งของเบนสันนั่นแหละครับ ก่อนที่ Kareem เองจะเข้า NBA ก็อารมณ์ประมาณนี้แหละ แกเองก็มีวิลแชมเบอร์เลนเนี่ยเป็นไอดอลเหมือนกัน ก่อนที่ Kareem จะเข้าลีกนี่คือสนิทกับวิลเลยครับ แต่หลังจากที่ Kareem เข้าลีกมาเนี่ยทั้งคู่ก็แทบจะเป็นศัตรูกันเลยนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวที่เราได้นำมาเล่าท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังในวันนี้ ถ้าผู้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม